สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามโค้งสุดท้ายของแม่ไพพี่น้อง ในคลิปนี้มีเลขของแม่ไพกับเลขหมาพี่น้อง หมาให้เลขพี่น้องแล้วก็เลขแม่ไพเพิ่นฝันพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะ
มื้อนี้มาตามแม่ไพโค้งสุดท้าย
จ้า
มื้อนั้นมาแล้วเนาะแป้งเนาะแม่บ่อยู่
มื้อใดมาอีกหั่น
หลังเลขออกไปแล้วบาดนี้ก็ได้
<laughs> มันเลขใกล้ออกแล้วมากับมางวดใหม่
อันมาเอาปากคาบกระดาษอันเขียนให้อยู่เด้
จ้า
เดี๋ยวเสียมาให้เบิ่ง
จ้า <laughs> ไปเอามาเบิ่ง
เอาปากดุดดุดจังซี่ล่ะดุดออกสองอัน
มาตัวนี้มันบ่แม่
แม่น
นะคะมื้อนั้นนนทิยามา
เอาเฮ็ดให้แม่เบิ่งกันน่ะล่ะว่าซั่นดอกคันสิให้แม่ได้มีโชคอีหลีล่ะจังซี้
หมาตัวนี้มันคือคนนนทิยาว่าคือคนก็เลยให้เพิ่นเอาเลขให้หมาคาบ เพิ่นบอกว่าหมาคาบอยู่เดี๋ยวเพิ่นสิมาให้เบิ่งว่าคาบตัวใดนะคะ
เขี่ยออกได้สองใบ
มีทั้งความฝันมีทั้งเลข
อ๋อเพิ่นเคลียร์สองใบติจ้ะ
สองใบมันเอาเฮ็ดจังซี่แหมเขี่ยออกมาแล้วมันก็กิ่งมาจังซี่เนาะ
เพิ่นให้โชคสองตัวเนาะ
มันกิ่งมาอยู่จังซี่ล่ะนี่
จ้าจากเอาออกจากจานมันบ่แม่
จับขึ้นมาดูแม่
เอาออกจากจาน
อื
ปากดุดมาเสียดุดมาเสียเอา
ม
บ่เอามือบ่เอาตีนเด้
ไหนหยิบมาดูตัวใด
แม่ไพ
เอาไว้ให้มันตัวใดนี่
แม่ไพ
668
นั่น
อันตรงกับเลขอันอิหยังก็
อิหยัง
ปูขาวเขาไหมจ๊ะ68มื้อนี้บ่ได้ไปรับจ้างติแม่
เมื่อบ่ไปถ้าไปก็ไปได้อยู่นั่นแหล้วเมื่อยแดด
มื้อนี้แม่ไพบ่ได้ไปรับจ้างเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็เทิงผู้นี้ก็บ่ให้ไป คันเจ้าอยากไปให้ข้อยตายซะก่อนพะนะนี่
อืม
น้อยใจลูกเมียแต่มิ
เที่ยข้อยน้อยใจถ้าเที่ยข้อยตกเตียงตกหยังหมู่เจ้าเห็นบ่พะนะ
ไปรับจ้างกันเบิดที่แม่เพิ่นอยู่บ้าน ผู้เดียว
ยามเว็นก็บ่มีผู้เบิ่งเพิ่นว่า
ลูกชายก็ไปเฮ็ดไร่
ลูกชายก็เข้าไปจั่งซั้นเนาะตัวเขาสิมา เที่ยปวดขี้ก็มีผู้เอาออกเข้าห้องน้ำเพิ่นว่าจั่งซี้
มาค่ะมาเป็นตัวใดครับแม่
68ไหมจ๊ะ
68 86
จับขึ้นมา6ก่อน68
อืมเป็นเลข68 68ก็มันก็อีกประโยคนึงก็คือ98เนาะ
แม่นจ้ะเด้อพี่น้อง
มันเอาปากมันดุดดุดดุดเอามันบ่ใส่
นี่คือเลข6
ตีนเด้
นี่คือเลข6ตัวแรกๆคือเลข6นะคะ ตัวที่สองคือเลข8เลขออกยากพี่น้องเอ้ย68เนี่ย
68ออกยากมันสิออก98
เด้
อันนั้นน่ะ
เลขออกยากเขา
กัน 98 มา
หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อเพิ่นว่า
จ้ะ
แม่นบ่ล่ะติ
เอาใส่จานมันบ่แม่
จ้า
เขียนเลขพันพันแล้วเอาใส่จาน
จ้า
เพิ่นเอาไอ้ปากเพิ่นดูดออกหรือเพิ่นเอาขาอันขาหน้าเขี่ย
ปากดุดดุดเอาข้างดุดออกจั่งซี้
อืม เฮ็ดแต่มื้อใดแม่
เฮ็ดมันมื้อก่อนนี่ล่ะ
อ๋อ
อืม
เบิ่งหน้าเพิ่นคือเด็กน้อยว่านนทิยาว่าบ่คือหมาเดะคนคือเด็กน้อย
มันรู้แท้เดะ
หารู้เป็นต่างจากคน
อยากข้าวก็แอ่วกินแอ่วคนเรากินข้าวก็แอ่วกิน
ตาเช้าแลงพาออกไปเล่นข้างนอกอยู่บ่
อืม
พาไปอยู่
อืม นี่เลขหมา แล้วเลขความฝันเนี่ยแม่ฝันบ่แม่โค้งสุดท้าย
อันของแม่นั่นของแม่ก็ได้88อยู่เดะ
ฝันแต่ฝันจังได
4 488 สามตัว ฝัน
488
แม่น
ฝันจังไดจ้ะ
เห็น88เดะพอเห็นเลข8
ฝันจั่งใดแม่คือเลขเป็นโต488
อั นฝันว่าคนมา
คนมา
แล้วเอาใบอันอิหยังมาให้ก็เลยว่ามาเบิ่งจั่งซี้อันสิเอาบ่เลขตัวนี้ว่าซั้นว่า แต่ว่ามันผู้ใดก็แต่ว่าแม่นผู้เฒ่าอยู่เดะ
ผู้เฒ่าเลขมาให้
เอาผู้เฒ่าผู้ชายเอามาให้บิลน้อยๆเอาเบิ่งกันน่ะว่าซั้นมักบ่จั่งซี้ว่าซั้นอุ้ยอันใดก็มักเบิดล่ะมาสิเอาไว้ว่าซั้นว่า บัดนี้เลยเอามาให้ มีเลข4เลข8 8
เพิ่นใส่กระดาษมาบ่แม่
ใส่กระดาษมาใส่สมุดพับมาไว้อย่างดีพู้นเดะ
แม่เปิดเบิ่งเป็นเลข 488เป็นโตสีแดงหรือสีใด
เลยเปิดเบิ่ง 488 บ่แดง
ผู้เฒ่าเอามาให้
มันเป็นคือจั่งเขาเขียนเอาจั่งซี้ล่ะเป็นสีน้ำเงินจั่งซี้ล่ะ
488
ผู้เฒ่าผู้ชายเดะ
จำได้คักแม่นบ่
โอ้ยซื้อง่ายกะดอ
อันว่ามันจำคักอยู่ว่า88
บ่หลักร้อยมันเป็น4แม่นบ่แม่
หลักร้อยเป็น4
488เลยแม่ไพเคยฝันแบบนี้บ่
แม่น อ้าวงวดก่อนฝันเห็นตันสามตัวคือกันแต่ว่าตัวหนึ่งมันลืบแหม
จ้า
ก็เลยอั่นหมอรวยไปถือกอยู่เดะหมอรวยถือก
มันหลืบคือมันหลบเด้อพี่น้องอืม
488ผู้เฒ่าเอาให้ฝันแต่มื้อใดนี่
แม่น อันนี้ฝันหลายมื้อเติบแล้วล่ะ ยังจำไว้
เป็นแต่ว่าเป็นผู้เฒ่าบ่จ้ะผู้เอามาให้นะ
จำได้
ผู้เฒ่าเอามาให้
ผู้เฒ่าผู้ชายเดะนาง
อืม
เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยบ่
บ่
ผู้เฒ่าคนนี้บ่เคยฝันเห็น
เราบ่เคยเห็นหน้าเลยล่ะ
เพิ่นบ่แม่นคนบ้านเฮา
บ่จักมาแต่ไสแฮ่งถือมา
แสดงว่า
นางอยากได้บ่เลข
ภูมิเนาะภูมิเจ้าที่เจ้าทาง
อยากได้บ่เลขว่าซั้นว่า
บ่เป็นภูมิก็สิเป็นเทวดาแล้วเพิ่นมาช่วย
โอ๊ย จั่งว่ามันผู้เฒ่า
อืม
มาจั่งใดน้อ
เพิ่นมาให้โชคให้ลาภเนาะอาจจะเป็นสามตัวแตกก็ได้พี่น้องเอ้ย
อันพับมาอย่างดี ที่แรกเห็น8เห็น8อะเปิดเบิ่งเปิดเบิ่งคักๆ8อีก มันมี4อีกเห็นไหม
อืม
มันมี4
เป็น488
จั่งว่ามันจั่งใดซั้นเดะ
โอ้คันตัดเดี๋ยวนะแม่นะคันตัดมันสิเป็น 48
รับง่ายๆตัดสองคู่หนึ่งจ้ะอืม
กับ 88เนาะ
ก็ 88ชัดชัดอยู่มันแฮ่งบ่แดงเดะ
มันชัดหมดทุกตัวเลยบ่แม่ หมาคาบเลขเนี่ยเป็น68แต่ว่านนทิยากัน98แต่ว่าเลขแม่ไพฝันแม่ไพฝันว่าผู้เฒ่าเอามาให้น่ะเป็น488นะคะตัดให้48กับ88
จ้า
เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้
จ้า
มีเลขหางเดียวบ่มีสองตัวบ่แม่
บ่จ้า
ให้สามตัวหางเดียว ถ้าเกิด FC ซื้อนี่ต้องหมุนเด้อค่ะ เลขเบิ้ลนี่จะหมุนได้488หรือ884หรือ
อืม
848นะคะ
เลขสามกลับพี่น้องเอ้ยซื้อง่ายๆ
เด้อแม่ที่ถือเด้อผู้ใจบุญใจ กุศลก็ได้เกิดมาเป็นคนบุญคน
คันเพิ่นมีดวงมันซื้อเลขสามตัวมันสิถือหกตัว
อืม
เกิดมาเป็นคนบุญคน กุศลได้บุญกุศลหลายๆ ให้ถือหลายๆมาจุนเจียผู้ขาเนี่ย
เคยฝัน บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยแม่นบ่
บ่ จักมาแต่ไสเด้อผู้เฒ่านั่นก็ได้
เพิ่นนุ่งผ้าสีขาวหรือสีแดง
นุ่งผ้าธรรมดาเฮา
สิคือแม่ทองดีแท้เนาะ
นุ่งชุดทำงานเฮานี่ล่ะ
ภูมิมันเอามาให้เนาะคนโบราณคนโบราณเอามาให้แม่ทองดีถือดูอยู่เด้แต่ก่อนหนูบ่ถ่ายคลิปเพิ่นก็
อืมภูมิเอามาให้
แต่ว่ามันหั้งบ่ตัวแดงคืองวดก่อนงวดก่อนบอกหมอรวยนั่นแดงจึ่งครึ่ง
ถือ แม่ทองดีฝันบ่แดงก็ออกเนาะแพงเนาะ
แม่นมันบ่จำเป็นดอกจ้ะเลขบ่แดงก็ออกได้
ตัวบ่แดงก็ งวด05น่ะ
อืม
เอามาให้
ผู้เอาเงินมาให้ก็อายุมั่นขวัญยืน
อืมสาธุนะเถอะ
05มาให้ 05ก็ตัวบ่แดงเนี่ยมัน
ให้ถูกเลขนี่
ให้ถือเลขนำ
ก็ออก 50
อัน
ให้ถูกเลขสามตัวหรือหกตัวนะวันที่ 16
มันออก 50ก็จังว่าอันนั้นก็ถือก็จัง
ให้จั่งอยู่ดีสำบาย
มีนาคมเลยจ้ะ อืม
เพิ่นก็ให้ ตัวบ่แดงก็ออก
เอาแต่อันก็จน
ผู้ลางคนฝันตัวแดงจึ่งครึ่งก็บ่ออกก็มีเด้อเนาะ
บ่ออกแม่น
มันบ่แม่นว่าทุกคน
บางคนฝันตัวแดงจึง
บาง
เสมอ
คืนก็บ่
เที่ยมา
ไป
ออก
ท่มคักอีหลีเดะบางเที่ยมาท่มแม่คักอีหลีเดะ
อืม
จ้ะ
คนเขาเรียกคนดวงดี
คันคืออั่นคือเดือนก่อนนั่นถูกเรียนงวดนั่น
ซื้อหยังก็ถูก
อื
คันแม่นแม่มีเงินติโอ๊ยคนจนว่าเอ้ายายเป็นหยังจั่งถูกแต่เลขแต่อิหยังก็บ่ไปจักเที่ย
ม
ดวงมันมาเนาะซื้อหยังก็ถูกเห็นเลขหยังก็ซื้อเป็นเลข
พะนะ หมดเดือนถิ่มซื่อๆบ่ถูก
คนซีคนซี
คนซื้อ
ถูกเรียนงวดจนว่าแต่ว่าแฮ่งอั่นถูกเทื่อละ20 บาทเท่านั้น
สรุป เลขอยู่ในนี้มันมีเลขแม่ไพ่ฝันกับเลขหมาเขียนใส่กระดาษใส่กระดาษพันใส่จานให้หมาเพิ่น
จ้า จ้า
นะคะ เพิ่นสะกิดออกมามีสองมี68นะคะนนทิยากันให้98นะคะเลขหมาแต่ว่าเลขแม่ไพ่ฝันว่าผู้เฒ่าเขียนเอามาให้ใส่กระดาษเอามาให้นี่คือ488นะคะ ถ้าหมุน3กลับให้พี่น้อง FC หมุนเอาเองนะคะอาจจะเป็น488 884หรือ848แต่ว่าเลข 2ตัวตัดให้แล้วคือ48กับ88นะคะทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
สาธุ ให้ผู้ใจบุญนั่น ให้ผู้ใจบุญนั่นถือหลายๆเด้ อให้ จุนเจือคนจนนะ
ให้ FC โชคดีโชคหมานกับ
ผู้ใจบุญใจกุศลใจงามก็ได้
แม่ไพ่นะคะเพิ่นก็เลี้ยงดูพ่อสมานเนี่ยนะคะอยู่กับคนป่วยดูแลคนป่วยบ่ค่อยมีรายได้หยังดอกค่ะ
ดูแลคนป่วย
คันไปรับจ้างก็ไปได้แค่ครึ่งมื้อไปเต็มมื้อก็บ่มีคนหาข้าว
เครื่องมือเต็มมือก็บ่มีผู้เบิ่ง ย้านเป็นแนวอื่นอีกล่ะ สิมานั่งขอหม้อขอหมอผู้เดียวมีผู้เบิ่งก็ ยากแม่นบ่แป้ง
แม่นจ้ะ
นี่ล่ะ
นี่แหละเขาเรียกลำบากทั้งคนป่วยลำบากทั้งคนเฝ้าค่ะวะ
ไปก็คิดๆนั่นล่ะ
ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้จักใบอยู่บ่แม่
พี่น้องเอ้ย
บ่ทันได้ซื้อแล้ว
เพิ่นมาบอกเพิ่นเขียนเลขให้เพิ่นมาให้นี่แต่มื้อใดนี่
แม่น ได้4-5มื้อแล้วล่ะหว่าง2-3มื้อนี่ล่ะบ่ทันโดนปานใด2-3มื้อ
สิบ่แม่นวันโกนติแบบ
แต่ว่ายังบ่ทันได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แม่นบ่จ้ะ
แม่น
สิแม่นวันโกนเนาะ ภูมิมันว่าเพิ่นมาวันโกนวันพระ ภูมิกับเทวดา
มาฮอดรุ่น ซื้อไข่ดิบมาฝากก็ได้
ใครดี
ซื้อหยังเกาะ
ซื้อหยังก่อ
ไข่ดิบ
ไข่ดิบ
เออไม่ทอดกินนะ
ไข่ไก่
โอ้เพิ่นอยากทอด
โอ้
มันบ่ยาก
ย
ว่าพ่อสมานเพิ่นจะกินไข่พี่น้องไข่ดิบ
ดอก
หน้าบ้านนี่เด้
เพิ่นว่า
เอาล่ะตินี่
ร้านเย็ดตุ่มบ่มีไข่
จ้าเอาไปเก็บไว้หม้องเก่า
เอาไป
ไก่บ่
โลดจ้า
ใส่ลาวสอนเราก็บ่
ก็ขอบคุณแม่ไพหลายๆเด้อจ้า
ให้ FC โชคดีกับแนวทางของ
จ้าเนื้อกัน
แนวทางของแม่ไพนะคะ